สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง JK มาแล้วค่ะทุกท่านมาแนะนำรถสวยๆราคาโดนใจให้ท่านได้รับชมกันนะคะ สวยแบบนี้ดูดีแบบนี้นะคะ ราคาคันนี้เพียง 92,000 บาทเท่านั้นค่ะทุกท่าน เป็นรถ Toyota Vios นะคะ 1.5J ปี 2011 เกียร์ธรรมดาค่ะ สภาพของรถหน้าหลังเดิมๆค่ะ เครื่องดี เกียร์ดี แอร์เย็น ภาษีไม่ขาด เล่มเอกสารพร้อมโอนนะคะ สีสวยเต็มลำค่ะทุกท่าน ราคาถูกด้วยนะคะ ภายในก็ดูดีค่ะ เบาะสภาพดีไม่มีรอยฉีกขาดทางด้านหน้าและด้านหลังนะคะ 92,000 บาท นัดดูรถได้ตรงข้ามสวนสยามกรุงเทพมหานครค่ะ สนใจติดต่อดูรถติดต่อโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ ไปดูตัวจริงก่อนตัดสินใจด้วยตนเองค่ะ เพื่อที่จะได้ตรวจสอบสภาพของรถ ให้เป็นที่พึงพอใจด้วยตนเองนะคะ แอดมินเพียงแนะนำเบื้องต้นให้ท่านได้เลือกชมเท่านั้น เราไม่ใช่ผู้ขายและไม่ใช่นายหน้า ในวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ